กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะวันนี้เราอยู่กันในเกม Bleach เทพมรณะนั่นเองครับและตัวละครใหม่ที่เข้ามาว่าและต่อจากอุนเคโอล่าก็ต้องเป็นอิจิโกะฮอลโลนี่แหละบักโนดัสของเรานะและก็อีกอย่างเนี่ยมันเป็นทางด้านของตัวละครโซสีฟ้าซึ่งวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วขออภัยนะที่ผมเนี่ยไม่ได้ทำคลิปแบบรวดเร็วนะครับผมเนื่องจากมีเกมอื่นที่ต้องเล่นอยู่นะก็เลยมาซื้อหยวนแล้วก็ดองนู่นดองนี่ไปเรื่อยๆนะครับผมเดี๋ยวให้ดูทรัพยากรกันหน่อยนะครับผมวันนี้ก็เก็บเศษกลับมาได้คืน 1,600 เหมือนเดิมครับแต่รอบนั้นเนี่ยโอ้โหเราสุ่มไปเยอะมากเลยนะก็เลยจะมาหนักที่รอบนี้ครับบางทีอาจจะใช้หยกนะ <laughs> เอาล่ะเดี๋ยวเรามาซื้อกันดีกว่าแพ็คที่ผมเล็งเนี่ยเอ้ยตรงนี้มันปรับใหม่แล้วนี่ปรับใหม่ก็จัดดีครับรออะไรนี่อันแรกเลยแล้วก็ตัวนี้ผมว่าผมขาดแคลนเยอะแล้วแล้วก็สุดท้ายจะเป็นตัวนี้นี่แหละเอ้ยเอาตังค์2.5 ล้านดีกว่าช่วงนี้แบบลันทดนี่นะครับผมซื้อมาตรงนี้มันรีเรื่อยๆดีนะเนี่ยไอ้6หยวนกับ30หยวน ใครบอกไม่ดีนี่ พลาดนะครับผมของดีทั้งนั้นรู้สึกว่าอ๋อแล้วก็ตังในรอบนี้เฮ้ยเรามีตั้ง11ล้านนะครับผมพอไหมเนี่ย <laughs> น่าจะพอนะเอาล่ะแล้วก็จะไปซื้อพวกแพ็คที่แบบมันเป็นตั๋วสุ่มตัวนี้ผมว่าน่าจะคุ้มมากที่สุดแล้วไอ้ตรงนี้ผมมีอยู่ประมาณเท่าไหร่นะวันละ1,000คูปองนะมีหลายคนถามมาว่าทางด้านของซื้อ x7 Game Pass ซื้อยังไงนะกดไอ้25 บาทไปเลยเดี๋ยวมันจะมีให้ติ๊กอยู่นะว่าให้เราเนี่ยจ่ายเพิ่มอีกประมาณ70 บาทหรือบางครั้งหรือถ้าเกิดว่าคุณเลือกไอ้ตัวพาสรายเดือนนะครับผมมันก็จะเป็นการบวกเพิ่มอีกประมาณ200กว่าบาทเนาะดังนั้นมันก็จะได้เป็นพาสแล้วเราก็จะสามารถกดฟรีได้ทุกๆวันตอนนี้ผมเติมเป็นรายเดือนครับก็เลยชิวๆนะครับผมไม่ได้มีปัญหาตอนนี้เรามีหยกอยู่ 94,000 เกือบ 100,000 นะครับผมแล้วก็ที่สุ่มเดี๋ยวผมซื้อหมดยังเหลือนะครับผมยังเหลืออีกแพ็คหนึ่ง <laughs> จริงๆผมอยากเก็บไว้มากเลยนะขออนุญาตซื้อแบบไอตัว300ได้ไหม300ดีกว่านะครับผมที่แบบว่ามันได้ทัก100ตัวสุ่มไม่งั้นเนี่ยผมรู้สึกว่ามันน่าจะไม่พอนะครับผมนี่ซื้อไปเผื่อไว้ก่อนไงทุกคนเราอาจจะต้องใช้ไอ เงินตรงนี้มานะครับผมอิจิโกะฮอลโลสีฟ้าหลังจากที่เราสุ่มสายอื่นเดี๋ยวโอ้โหแทบไม่ได้เล่นครับแต่ถ้าสุ่มสายสีฟ้าได้เปิดก่อนอย่างแน่นอนดังนั้นอิจิโกะฮอลโลมาอยู่ใน ID กันเถอะไปครับผมพูดแล้วก็กดไปรอบนี้เรามีอยู่760รอบที่แล้วสุ่มไปเท่าไหร่ 1,600 1,700 ใช่ไหมโอ้โหสุ่มไปโคตรเยอะนะครับผมแล้วก็ใช้เศษเดี๋ยวอุ้ยเกือบครบ 1,500 เลยแม่งเป็นอะไรที่แบบสุ่มโคตรเวอร์วังดังนั้นรอบนี้เนี่ยผมคิดว่าอาจจะไปตกอยู่ที่ประมาณ 1,600 การสุ่มอีกแล้วก็ใช้เศษแดงนะไม่งั้นเนี่ยผมว่าเศษเราจะไม่พอแล้วกดไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึง สัก 1,300 ละกันนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเอาล่ะตอนนี้มี460เศษแล้วกดจนมือจะหงิกนะครับผมทีนี้เราก็ต้องมากดรับกันใหม่นะซึ่งอีกประมาณ80ครั้งจะครบ 1,000 จริงๆว่าจะเอา 1,300 แต่ว่าหยกมันไหลไวมากเลยนะเดี๋ยวเรารับของก่อนนะครับผมลองไปอัพดูว่ามันได้เท่าไหร่มันขาดเหลือเท่าไหร่เดี๋ยวเราค่อยมาสุ่มเพิ่มอีกนะครับผมตอนนี้เนี่ยขออนุญาตพักก่อนมันไปเยอะจริงๆทุกคนแม่และกิจกรรมคืนหยกนี่ก็ไม่โผล่หัวมาเลยไปไหนก็ไม่รู้โอเคของแถมเนี่ยมีอยู่ประมาณ600ครั้งนะครับผมเอาไว้อัพตอนนี้เดี๋ยวเราจัดไปต่ออีกประมาณ80ครั้งที่เหลือนะครับผม 10 20ใช่ป่ะเหลือ80ใช่ถูกแล้ว30ครับผม40ออกหยกมาเยอะๆจะได้ไม่หมดเยอะ 50แล้วก็ไปต่อครับ60มันจะพอเปล่าวะเพราะว่ารอบที่แล้วเนี่ยเราสุ่มไปตั้ง 1,700 การสุ่มเลยนะเว้ยแล้วแบบไอเศษเราแทบจะหมดอะทุกคนอ่ะประมาณนี้ละกันนะครับผมสุ่มครบอย่างวะหรือว่ายังไม่ครบเดี๋ยวขออนุญาตดูก่อน ไม่ใช่สิดูตรงนี้โอเคครบ 1,000 ครั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว <laughs> รอบนี้โดนหนักจัดครับผมแล้วก็อิจิโกะอยู่ไหนนี่นะครับผมอิจิโกะฮอลโลเจอกันพ่อหนุ่มเอามันรวบรวมตรงนี้ไม่ได้เหรอต้องไปรวบรวมในกระเป๋าอีกอ๋อไม่ใช่นะครับผมกดตรงนั้นโอ้โหแม่งไม่ดูอะไรเลยกดมานะครับผมโอเคมาแล้วพ่อหนุ่มอิจิโกะของเราแล้วเราจะได้กี่ดาวนะครับผมเรามาลุ้นกันดีกว่าจะไปต่อหรือพอซ้ำนี้ <laughs> โอเคจริงๆตั้งแต่3ดาวไปต้นไปเนี่ยมันได้แค่ค่าพลังนะทุกคนเอาเท่เฉยๆอะพูดง่ายๆ โอ้โหลำบากเลยทุกคนเอ้ย <laughs> มันไม่พอว่ะเพราะว่ารอบนั้นเนี่ยเราไปจบกันที่ประมาณ3ดาวนะรอบนี้คือ แม่งแบบ ยังไม่ถึงดาวแดงด้วยซ้ำอ่ะ <laughs> โอเคกดไปก่อนครับผมปึ๊บดูว่าเราจะขาดเท่าไหร่โอ้โหนั่นไงผมว่าและไอ้ตรงนี้แหละแม่งเล่นเส้นจัดๆเลยอ่ะผมอาจจะต้องลดดาวนะดาวอาจจะไม่ถึงตังค์แม่งไม่พอทุกทีเลยอ่ะอยู่ไหนวะ แพ็คนี้ไหม8 648ได้8ล้านเหรอไม่ใช่สิมันต้องมีแพ็คที่มันราคาไอ้ดีกว่านี้ผมแลกอะไรไปยังวะน่าจะยังไม่แลกนะบอกเลยว่าครั้งนี้เราไม่พอจริงๆครับ7ล้านครับผมไปกดกันต่อครับในล่ะอิจิโกะฮอลโลเราอยู่ไหนวะเนี่ยโอ้โห3ดาว <laughs> 3ดาวแล้วก็ยกระดับไปครับเอ้ย ไม่ใช่ตรงนี้คนละอย่างกัน ตรงนี้ครับผมแลกเศษชิ้นส่วนปุ๊บเข้าไปนี่ครับผมไต่เข้ามาเป็น4ดาวโอ้โห เดี๋ยวเราพออีกต่อไหมเนี่ยโอ้มีพอครับผมไป5ดาวไปอีก <laughs> เท่ไหมเฮ้ยเท่อยู่นะครับผมแต่ว่าดาวมันไม่ชิดกันนะดิโอ้ขาดอีกสุ่มเพิ่มอีกนิดหน่อยนะครับผมตอนนี้น่าจะขาดไว้ดาวเดียวไม่เป็นไรนะครับผมเดี๋ยวผมค่อยมาแก้ทีหลังโอ้โหไม่คิดว่ามันจะไม่พอโอ้โหไปกันต่อครับผมอึ๊บ อึ๊บครบ300ยังนะครับผมขาดอีก2ครั้งใช่ไหมปึ๊บมา โอเค แล้วก็ไปกันต่อครับปึ๊บ ยังไงก็ไม่พอหยุดดาวไว้แค่นี้แหละทุกคนก่อนที่มันจะแบบ แดกตังในเกมเราไปเยอะกว่านี้โอ้โห ไม่พอว่ะอัพไป ตังขึ้นมาแดงแล้วทุกคนโอเคและทีนี้เดี๋ยวเราเอาไว้แค่นี้แหละนะครับผมก่อนที่เราจะเจ็บเยอะไปกว่านี้เดี๋ยวค่อยไปจัดวันหลังอีกเนาะแค่นี้มันก็เท่แล้วอ่ะเห็นปะดูไม่ออกหรอกนะครับผมก็เหมือนแบบ7ดาวนั่นแหละ7ดาวแดง <laughs> แต่ที่จริงเรามีไม่พอนะครับผมอ่ะเดี๋ยวอัพไปก่อนครับตอนนี้เลเวล60เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จัดตรงนี้ไปครับให้แบบมันสุดๆเลยตอนนี้สุดได้เท่าไหร่สีม่วงเหรอดีไม่ดีผมอาจจะได้ไปสุ่มทางด้านของไอ้คริสตัลสีม่วงๆอีกนะเนี่ยไม่พอนะครับผมยังไงการอัพก็ไม่พอไม่ได้เตรียมของไว้เลยอะ ขออภัยกันด้วยทุกคน โซเปิดก่อนเดี๋ยวเราก็จะใส่เป็น อะไรดีเอ่ยตัวนี้คือของใครวะไม่รู้ใส่ไปก่อน <laughs> ใส่ไปก่อนดีที่สุดโอเค แล้วก็ตรงนี้ขาดอีกก็จัดไปครับผมเอาให้เต็มที่เต็มคาราเบลปึ๊บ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 น่าจะได้อยู่แหละสีส้มขอสีส้มหน่อยได้ไหมโอเคได้เป็นประมาณนี้ว่ะทุกคนอันนี้ก็ต้องซื้ออีก <laughs> โอ้ต้องใช้หยกรัวๆไปนะครับผมเราไม่มีตังค์จริงครับเราต้องกดตรงนี้โอเคได้มา7ล้านปึ๊บโอเคสวยงามพระรามเซเว่นโอ้โห จะพอไหมเนี่ยอันนี้เราก็ต้องเอา5ดาวไว้พื้นฐานก่อนใช่ไหมเราถึงจะปลดขั้นนู่นนี่นั่นได้สายประหยัดสายประหยัดไม่งั้นเนี่ยเราไม่มีจะแดกแล้วทุกคนปึ๊บ ปึ๊บเอาไม่ได้อีกขาดอะไรวะโอ้โหกล่าวไปแล้วว่าเราจะต้องไปสุ่มต่อเอายังไงเอาให้หมดตูดไปเลยนะครับผมมีเท่าไหร่จัดแม่งให้หมดอะ30,000หยกตรงนี้อิจิโกะแม่งเล่นจัดเลยวะ <laughs> มันมีของไม่พอด้วยแหละอัพไปนะครับผมให้มันถึง5ดาวเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยมันปลุกตื่นไม่ครบนะปึ๊บเราต้องเฉลี่ยแบบนี้ครับจริงใจจริงเนี่ยก็อยากให้มันไปดาวแดงอยู่หรอกแต่ตอนนี้คือมันไม่มีอะจะให้ทำยังไง <laughs> โอเคปึ๊บแล้วก็สุดท้ายเลย แบบนี้แหละแจมๆนะครับผมทีนี้เราก็ปลุกตื่นไปเลยครับปึ๊บ โอเคนะครับผมปรับระดับสูงสุด ปึ๊บแต่ไอตรงส่วนหัวนี่น่าจะทำไม่ได้นะครับผมเพราะว่ามันมีการใช้นี่เยอะเกินนะครับผมมันไม่พอเห็นไหม ดังนั้นก็ไม่เป็นไรนะครับผมเอาไว้แค่นั้นก่อนก็ได้ส่วนตรงนี้อาวุธปลุกเต็มนะครับผมโอ้โหอย่างโหดครับ อันนี้ยังไม่ใช้กันละกันแล้วก็ตัวนี้การตื่นขึ้นนะครับผมเอาออกเอาออกอิจิโกะเรามาครับผม5ดาวไปเลยนี่แบบนี้โคตรหล่อเท่แล้วก็ตัวนี้ล่ะตัวนี้คิดว่าน่าจะเป็นสายโจมตีแต่ไม่รู้ว่ามันคืออะไร <laughs> ยังไม่ได้แปลด้วยแต่ใช้ไปก่อนนะครับผมช่วงนี้มีอะไรใช้หมดปุ๊บโอเค จริงๆมันปลดโซได้2อันนะทุกคนผมต้องไปสุ่มสีม่วงมันไม่พอจริงๆนะเดี๋ยวพยายามเก็บรอบนี้ก็เอาเป็นประมาณนี้ไปก่อน <laughs> เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับผมว่าอิจิโกะฮอลโลของเราเนี่ยมันจะตึงนะครับผมขนาดไหนกันเชียวไปนะ แล้วก็จัดมาในรูปแบบ PVP ครับกดท้าทายไปฮึบ เราได้เปิดก่อนใช่ไหมเราได้เปิดก่อนนะครับผมพลังก็ห่างพอตัวแต่เราไม่สนใจครับนี่อิจิโกะฮอลโลของเราใส่เป็นแบบไหนเนี่ยโอเค อันนี้เราเลือกเปลี่ยนได้เหรอลงสนามบวกพลังโจมตีอันนี้บวกอะไรอ่ะ ให้ผสมดังนี้นะครับผมก็จะได้นะครับผมดีอยู่ดีอยู่เปิดตัวนี้แหละเดี๋ยวจริงๆผมต้องปรับให้มันช้าลงก่อนนะครับผมอันนี้เร่งความเร็วคูณ10แบบนี้แหละขออนุญาตดูหน่อยนะครับผมเปิดมาด้วยอิจิโกะล่มครับผมเฮ้ยทำไมอิจิโกะได้เปิดก่อนวะเป็นเพราะโซเราเหรอ เราใส่อิจิโกะมาเฮ้ยดีนะครับผม แบบนี้ก็เพิ่ม fury อีกในทีมโอ้โหโคตรดีครับ อัดไปเลยแบบนี้เอาล่ะจังหวะนี้อิจิโกะ holo ครับผมยิงครับ charge beam ปูตูมนะครับผมขี้แตกไปแถวหนึ่งหาย ไม่หายก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้ว
驚く。
<laughs> แล้วจากนั้นอิจิโกะเอ้ยไม่ได้อิจิโกะเลยไอเซนพัทนะครับผมพัดไปโอ้โหโคตรที่จะแรงครับผมอ่ะตายหมด
何？
<laughs> จริงๆมีแค่ไอเซนพัทก็ได้นะแต่สิ่งที่ดีผมรู้สึกว่าเนี่ยไอตัวเนี้ย
驚く。
อิจิโกะพัทอ่ะมันได้เปิดนะครับผมอันนี้ของโคตรดีเลยอ้าวไม่ใช่อิจิโกะพัทเราเอาไปไว้ด้านหลังนี่หว่าก็ว่าอยู่ทำไมมันถึงได้เปิดเดี๋ยวลองใหม่อีกทีนะครับผมกับคนนี้กริมจอพลังห่างอ่ะผมไม่อยากตีเลยขอพลังใกล้เคียงกันได้ไหม หรือว่าเขาแบบโอ้โหไม่มีเลยว่ะทุกคนอ่ะช่างมันนะเดี๋ยวเรามาเปิดด้วยอิจิโกะอีกสักรอบหนึ่งนะเฮ้ยเดี๋ยวเราเอาไปลงในหอไหม มันจะได้รู้นะครับผมว่าความแรงเนี่ยมันระดับไหนปึ๊บนี่ฝั่งโน้นมีกริมจอครับอิจิโกะฝ่ายเราพัดไปก่อนเลยปึ๊บมันเพิ่ม
来ると思ってたぜ。
fury จริงไหมเนี่ยรู้สึกไม่เห็นเลยมันไม่ได้เพิ่มใครเลยนะเนี่ย อ๋อมันเพิ่มให้กับไอเซน แสดงว่า เราโยกไปไออะไรนะโซเปิดก่อนอะเราโยกไปให้ อุ่นได้ไหม ลองเปลี่ยนนะครับผมเดี๋ยว โซเปิดก่อนจะโยกไปให้อุ่นแล้วก็ไอเซนพัทเนี่ยใช้เป็นอย่างอื่นลองดูนะวิธีนี้อาจจะ work ก็ได้ <laughs> ไอเซนพัทผมอยู่ไหนวะ the แบกเลยแหละไอเซนพัทถ้ามีเนี่ย นี่นะครับผมแล้วก็ถอดไปก่อนครับโอเคแล้วก็ตัวนี้เราต้องใส่เป็นอย่างอื่นไปก่อนใส่เป็นอะไรดีตัวนี้แหละ passive tank บ้าบอมาก <laughs> ไม่ต้องห่วงครับยังไงก็ชนะขอแค่ลองดูเฉยๆเดี๋ยวเราค่อยไปปรับของทีหลังครับเดี๋ยวเรามาอุ้ยคนนี้พลังเยอะชิบหายเลย โอ้โหแล้วเขาได้เปิดหลังแสดงว่าเขาไม่ค่อยได้อัพไอ้เรื่องความไว speed นะเนี่ยมานะครับผมต่อถึงแม้ว่าเขาจะพลังเยอะครับแต่เราก็จะจัดเขาแบบเบิ่มๆ เปิดมาครับผมอิจิโกพัทของผมเนี่ยไปเพิ่ม fury ให้กับทางด้านของตัวนี้ปึ๊บไอเซนแล้วเป็นยังไงครับโอ้โห ยินครับผมไปต่อครับเพิ่มให้ไอเซนนะยาปึ๊บเพิ่มให้ไอเซนหน่อย กลายเป็นเพิ่มให้งินไม่ work ว่ะ แล้วผมมันเพิ่มแบบไม่สุดทุกคนมีตัวอะไรที่แบบมันพอที่จะเพิ่มได้ดีกว่านี้ไหมเฮ้ย
ランサデル・レランパーゴ。
ทำไมอิจิโกะมันตีหมู่อะ ฮะ ทำไมอิจิโกะมันตีหมู่วะ เอ้ยเดี๋ยวแสดงว่า เอ้ยไม่เกี่ยวดิ เฮ้ย เดี๋ยวนะ <laughs> ทำไมอิจิโกะรอบนี้มันตีหมู่วะทุกคน ใครรู้ช่วยบอกหน่อยเฮ้ย ตอนแรกมันตีเดียวใช่มันยิง beam ตีเดียวแล้วทำไมมันรอบนี้มันตีหมู่วะ อ่ะเดี๋ยวเราข้ามไปก่อนครับผมโอเคเอาไว้เป็นประมาณนี้กันแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพยายามดันพลังแล้วก็เอามารีวิวอีกทีหนึ่งเนาะตอนนี้ของรู้สึกว่ามันยังไม่พอจริงๆนะครับผมอิจิโกะเนี่ยยังไงของก็น้อยกว่าไอเซ็นผมปั้นแบบจนแบบไออะไรนะ พวกพัดนะครับผมปลุกตื่นเป็น ดาวลุงอะไรอย่างงี้มันก็เลยโหดนะครับผมเดี๋ยวผมจะพยายามทำอิจิโกะให้แบบโหดๆกันแล้วกันเนาะมันมีหลายตัวที่ผมปั้นไปแล้วอย่างเช่นไออุนเคราอันนี้ก็ยังไม่ได้สุดสักเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะมาปั้นสุดแล้วก็เอามารีวิวอีกทีสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ให้ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมคลิปต่อไปแล้วก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อน Goodbye ครับท่านผู้ชม